สงสัยจะว่ายน้ำเก่งอะป้าแก
เออ
เข้าบ้านเลยเหรอ
<laughs> เครื่องกี่แรงไงมันใหญ่จังนะ
นี่13
13แรงเลยเหรอ
นู้น อันนู้น5หรือ6ไม่รู้น่ะ
อืม
วิ่งทำมาหากินไกลมันไม่ทันเขา
เหรอ
ไปทิ้งทำใหม่
อ๋อ
ไปท่าใหม่เลยเหรอ
ไปครับ
วิ่งไปทางไหนเนี่ยวิ่งไปทางไหนครับเนี่ย
ก็ ขึ้นสวนขึ้นไปทางบางกระจาดท่าใต้
โอ้เอ๊ะเห็นแถว
เห็นหนูเหรอ
ก็บางทีก็ไปถ้าไปชุดเต็ม5ลำก็ไป แล้วแต่ถ้าของแบบนี้มีก็ไม่ต้องไปถึงนู่น
เอาไปอย่างนั้น ไปอย่างนั้นไปหาอะไรครับอ่ะ
กุ้งดำปลากระพง
ไปตกเหรอกุ้งอ่ะ
ปู ฮะ
กุ้งจะทำไงมัน
แทง
โอ้
กุ้งแทงแล้วก็ตักปูปลาพงแทงไปเรื่อย
<laughs> ก็ดีเหมือนกันนะอิสระดีเนาะ
มีฝ่าทำงานราชการ
<laughs>
แต่ว่าพอบั้นปลายชีวิตก็
อ่า
ถ้าไม่มีเงินเก็บเหลือก็ลำบากหน่อย
ต้องเก็บต้องเก็บโอ้ดูป้าแกเก่งไหมนั่นโอ้โหนั่น
เก่งมากเลยอ่ะ
ก็แต่กระตุกเครื่องไม่ติด
สุดยอดเลยอ่ะ
ถ้ากระตุกเครื่องไม่ติดทำไงนั่นน่ะ
หาอย่างเดียว
โอ้
ก็มาหาคนเดียวอย่างเงี้ยตลอดอ่ะ
อืมเนี่ยเห็นป่ะดูนะ
บ้าน แกอยู่ปากคลองนี่เอง
นะ
อ๋อ
นี่น้ำมันตื้นแล้วนะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าตรงนี้
นะครับ
ครับครับครับ ไอ้ตรงนี้มันมีไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้พวง
อ๋อโคหอย
กัวหอยเหรอ โอ้ ใหญ่มาแล้ว มาแล้ว ซื้อซื้อซื้อสวยงามมากเลย